เคนะครับกราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็เราจะมาอ่าน Anime Vanguard Late Bloom นะครับผมอัปเดต 6.5 ของตัว Anime Vanguard นั่นเองนะครับ จริงๆ อันนี้ก็เป็นในไลฟ์เนาะแต่ว่า เราก็อัดทั้งในไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงคลิปด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ โดยสรุปองค์รวมทั้งหมดนะครับ unit ในอัปเดตนี้จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นอีเวนต์ฤดูใบไม้ผลินะครับ เป็นประตู Portal ประตูใบไม้ผลินะครับ แล้วก็มีตู้แบนเนอร์ใหม่ มี Spring Shop นะครับ แล้วก็ Selection Banner นะครับ World Line Season 5 นะครับผม Unit Drop PD แล้วก็การเปลี่ยน Lobby Icon ด้วยนะครับ แล้วก็มีสัตว์ขี่ใหม่เป็น Giant Slime แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่เป็น Strange Catch นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นของไอ้ Neko Arc มั้งคิดว่านะ แล้วก็มีพวก Quality of Life แล้วก็แก้บั๊กนะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเค ไปในส่วนแรกเลยนะครับผม unit ใหม่ทั้งหมด 7 ตัวละครนะครับผมก็คือ นะครับผมตัวของคังอุยะนะครับคังอุยะจะเป็นธาตุลมนะเอ้ยเป็นธาตุลมนะครับ เป็น Unseal นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุก็จะเป็น Vanguard นั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม 4 ตัวนี้ก็จะอยู่ในตู้นะก็จะมีรูดี้นะครับผมก็จะเป็นรูเดียสเกรัตนะครับผมที่มาจากเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ แล้วก็อาร์ค อาร์ค อาร์ค อาร์คอาร์คนี่คือน่าจะเป็นไอตัวนั้นปะ เป็นไอตัวผู้หญิงนั้นอะที่มาจาก Fate ที่พี่เรียกอะพี่จำชื่อไม่ได้แล้วเอาเครดหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ต่อไปนะว่าจะเป็นมารินอันนี้ก็เป็นเมอร์ลินนะครับผมแล้วก็ไอตัวอาร์ก็จะเป็นธาตุ Holy อันนี้ก็เป็นธาตุลมนะครับผมแล้วก็ฮิบานะฮิบานะก็จะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมต่อไป Spring Portal ตัวลับนะครับก็จะเป็นริมูรุนั่นเอง แล้วก็เมื่อ EVO เสร็จแล้วก็จะเป็นริมูรุแล้วก็วงเล็บ Kings นะครับผมโดยตัว World Line Unit นะครับ Conqueror นะครับและ <laughs> Invincible สินะ โอเคกลายเป็น Invulnerable อะไรไม่รู้นะครับธาตุ Blast นะครับ บวก Social Credit ไปนะครับ 20 นะครับผม โอเคเนาะ ครับรายละเอียดต่อไปนะครับ เป็นอีเวนต์ฤดูใบไม้ผลินะครับ ตอนนี้ฤดูอีเวนต์ฤดูหิมะก็ได้หมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ตู้แบนเนอร์ของประตูหิมะ และร้านค้าหิมะก็ได้เอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาแทนที่โดยอีเวนต์ ฤดูใบไม้ผลินั่นเอง โดยรวมคอนเทนต์ใหม่ๆไปด้วยนั่นเองนะครับผม โดยจะมี Portal เข้ามานะครับ ซึ่ง Portal เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 tier นะครับผม แล้วก็ให้ของรางวัลที่Unique Rewards ก็คือให้ของรางวัลสุดแสนพิเศษก็คือเป็นFlowers Currency นะครับ เป็นหน่วยเงินเขาเรียกว่าเป็นหน่วยเงินดอกไม้นะครับผม หน่วยเงินดอกไม้ แล้วก็ เมื่อเราไต่ไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะได้รับ กล่อง wooden chest หรือว่าหีบไม้นะครับผมยิ่งเราสูงขึ้นเราก็จะยิ่งมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อถึง tier 10แล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับประตู Slime Portal ด้วยนะครับผม ซึ่งจะอยู่ใน tier ของ tier ที่ 10 นะครับผม ก็ลักษณะทำงานก็คล้ายๆประตูหิมะนั่นแหละ ประตู ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าการ interact ของธาตุเนี่ยมากกว่า 100 แบบนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ซึ่งแผนที่นั้นก็จะมีรวมไปถึง Spring Theme Namek นะครับ ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าสภาพอากาศด่านที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนั่นเอง โดย map pool ของซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นดาวนาเมกนะครับ Heaven's Edge Heaven's Edge นี่พี่จำไม่ผิดน่าจะเป็น map ของ Guilty Gear นะครับ Land of the God แล้วก็เป็นของตัว Dragon Ball Legends Stage นั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ รางวัลนะครับก็จะมีได้นี่ดอกไม้ได้กล่องนะครับ โดยกล่องตรงนี้เนี่ยก็จะมี drop Familiar นะครับ Trait Reroll หินเขียวแล้วก็ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้นะครับผม ตามนี้เนาะ ต่อไปใน banner นะครับ Limited Spring Banner ได้รับดอกไม้ใน Spring Portal แล้วเอาไปใช้เพื่อที่จะได้รับ Unit Vanguard Secret Skin League Spin Orihime อันนี้น่าจะเป็น skin League Spin นี่น่าจะเป็นมิกุเหรอ ใช่ไหม อาจจะเป็นมิกุหรือเปล่า แต่ว่าเป็น skin ของโอริฮิเมะแทนนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ skin 4 ตัวของไม่ใช่ อันนี้ unit 4 ตัวก็คือรูเดียสอาร์คเมอร์ลินแล้วก็ฮิบานะนะครับผม แล้วก็ skin mythic 2 ตัวนะครับ เป็นกิโมโนของโยรุอิจิ แล้วก็แบดดี้ของกิลกาเมชนะครับผม แล้วก็ skin ทองอย่างเนโกะก็คือเลมแรมนะครับ skin epic ทอสเซโรอันนี้ของแลกนาแล้วก็ skin rare 1 skin เป็น low class นะครับ จะมีโงกุลเบจิต้าแล้วก็เบจิโต้นั่นเองนะครับโดย unit พวกนี้และ skin พวกนี้จะเป็นจำนวนจำกัดนะครับ ก็ให้รีบหาก่อนที่จะไม่สามารถหาได้ในอนาคตนะครับ ต่อไปการใช้หน่วยเงินดอกไม้ใน Spring Portal และกล่องหีบไม้เนี่ย ก็จะสามารถซื้อ Trait Reroll ได้ ซื้อสัตว์ขี่ Giant Slime ได้ ซื้อประตู Spring Portal ได้นะครับ แล้วก็ซื้อของ Evo ได้ 6 ชิ้นนะครับ Wooden Chest แล้วก็ซื้อพวกหีบไม้ได้ด้วยอะไรด้วย แล้วก็หินเขียวต่างๆ นะครับผม ต่อไป Selection Banner คุณสามารถเลือก Summon ตัวรุ้งที่อยู่หน้า banner ได้ทุกๆ 24 ชั่วโมง นั่นจึงทำให้ unit ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่หน้า banner ของคุณนะครับผม until you pick a new one the side units are always the same as the special banner ตู้นี้เนี่ยคือตู้ selection banner คนอาจจะฟังแล้วงงคืออะไร selection banner คือตู้ที่เราสามารถเลือก unit หน้าตู้เองได้ครับ น่าสนใจนะอันนี้ สามารถเลือก unit หน้าตู้เองได้ สมมุติว่าเราอยากได้โอริฮิเมะไปทำไอเซนเราสามารถเลือกโอริฮิเมะมาเป็นตัวหน้าตู้ได้ แต่ตัวข้างตู้เนี่ย จะเป็นตัวข้างตู้เดียวกับตัวตู้หลักนั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยน่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากหา unit ที่มัน meta เนี่ย เราสามารถมาใช้งานตรงนี้ได้ ซึ่ง หลักการก็คือน่าจะสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆ 24 ชั่วโมงนั่นแหละประมาณนี้นะครับผม พี่ว่าก็โอเคนะเอาจริงๆ พี่ว่าโอเคค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็World Line Season 5 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น unit ของ Conqueror และ Invincible นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมา ก็จะมีตัวของ unit Drop Pity ให้นะครับผม ซึ่งนอกเหนือจากตัวที่พี่คาดเดาไว้เนี่ย ก็จะมี raid ด้วย Boss Event Legend Stage ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซิดเนี่ย ตอนนี้ก็มีการันตีให้แล้วนะครับผมแค่ 150 ตานะครับผมโอเคก็ถือว่าดีนะสำหรับคนที่สายเกลือเนี่ยก็ ถือว่า 150 ตาเนี่ยพี่ว่าไม่ได้แย่เลยเออพูดกันตามตรงนะครับ ต่อไปการ เปลี่ยนแปลงไอคอนใหม่นะครับผมสำหรับล็อบบี้เก่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าดูแห้งๆ แล้วก็ดูล้าสมัยไปนิดนึงเราเลยที่จะ ทำให้มันดูใหม่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบใหม่ขึ้นนะครับผมส่วนตัวพี่ว่าพี่ชอบแบบเก่ามากกว่า แต่ว่าโอเคแบบใหม่ก็ไม่ได้แย่หรอก นะครับผมต่อไปก็เป็นพวกการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ quality of life แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตรงนี้พี่ขออ่านในไลฟ์แล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ